แวะมาร้านพี่กุ้ง ดูนะคะวาสนาดาราลายสวยมาก 1,500 บาทค่ะพี่กุ้งมาเจอกันที่ร้านพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งคะขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เบอร์ 096นะครับ
ค่ะ
196
ค่ะ
1594ครับ
ค่ะ add ไลน์ได้นะคะพี่กุ้ง
add ไลน์ได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
มาชมไม้ร้านพี่กุ้งกันนะคะ
ครับ มาชมตั้งแต่
เอาทางไหนดีคะพี่กุ้ง
เอาทางนี้ก่อนแล้วกันครับ ฝั่งเนาะ
ค่ะ
ต้นนี้เป็น โชคเก้าชั้น
ค่ะ
ครับกระถางเล็กๆมาแบ่งปันกันมีเห่ลือแค่อยู่4กระถางเองวันนี้เอามา
นี ค่ะนี่นะคะสีกระถางนี่นะ
ครับ ไซส์นี้อยู่ 200ครับ
200 บาทนะคะราคาดีมาก
ครับ ครับ กระถางละ200 บาท
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ลิ้นมังกร
อ่ะลิ้นมังกร เจดีทอง
ค่ะเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่50 บาท50 บาทครับ
50 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ
อันนี้ก็จะเป็น
อุ้ยมาคู่มักเมีย
โมเมียนี่เขาเรียกช็อกโกแลตครับช็อกโกแลตครับ50
ช็อกโกแลตเนาะ สวยอ่ะ
ครับ
<laughs> นี่นะคะ50 บาทนะคะ
นี่ก็อีกตัวหนึ่งแต่นี่ก็ออกเขียว
ค่ะด่างเขียวๆอ่อนๆนะคะ
ก็ ครับอ่อนๆ50 บาท
50 บาทเหมือนกันตอนนี้คือสักคูด่างนะ
สาคูด่าง
50นะคะ
50ครับอันนี้ โกศลกระถางละ100ครับ
โกศล
คือเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยพุ่มเขาแน่นอยู่นะ
กระถางละ100 นะคะสวยมากนะคะ
ครับอันนี้อยู่ ในกระถาง8 นิ้วจัดส่งได้
ค่ะ
กระถางละ 100
เอาไป ใส่กระถางสวยๆเนาะ
ใช่คือไปเปลี่ยนเป็นกระถาง11 นิ้วหรือกระถางสวยๆตั้งชอบแดดครับตัวนี้
สวยจะสวยมากเลยนะคะ แล้วต้นนี้ค่ะพี่
เป็นหนุมานนั่งแท่นเป็นไม้โขดไม้หัว
โอ้โหนี่ก็สวยอีกแล้ว ค่ะ มีดอกด้วยนะคะ
มันมีดอกครับ
สวยอีกแล้ว
ปกติ อันนี้เขาสมบูรณ์ไปนิดนึงถ้าเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยคือเขาจะหัวเขาจะใหญ่เขามันเลี้ยงด้วยหัวครับตัวนี้
โอ้โชว์โขดนะคะ ค่ะ เท่าไหร่คะพี่นี่
ไม้โชว์หัวโชว์โขดตัวนี้อยู่เอาไป200แล้วกันครับมันใหญ่อยู่
200 บาทนะคะสวยมากเลยนะคะ
ครับ
<laughs> พี่กุ้งจำราคาได้ไหมเนี่ย
ถ้า200เพราะมันใหญ่อยู่มันเคยขาย 180มันเล็ก
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่มันใหญ่อยู่ครับ
นึกว่า 250เนาะตอนนั้นอะ
ใช่อันนี้มัน200เอาผมเอาแค่200วันนี้มัน
ใช่ นี่นะคะพุทธ
วันพระเนอะวันนี้เนอะ
ค่ะ
วันวิสาขะ
<laughs> วันพระเอาต้นนี้ไปนะคะ
นี่ก็คือ
พุทธซ้อน
พุทธซ้อนด่างครับพุทธซ้อนด่างกระถางละ100
ด่าง เนี่ยฟอร์มสวยมากเลยนะคะเนี่ยถ้าออกดอกมานี่หอมทั้งบ้านแน่เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะอันนี้ดีอย่างหนึ่งคือเขาชอบแดด
กระถางละ 100 บาท
เลี้ยงแดดเลี้ยงแดดเลยใช่ไม้แดดเลยครับ
ไม้แดดเลยใช่ไหมคะ
ปกติถ้าตัวเขียวเนี่ยเขาจะเป็นตัวลำไรหรือว่าแดดพอสมควรแต่นี้คือไม้แดด
สวยมาก ค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็มาตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นภูลงยา
แล้วก็นี่ ฟูลงยาฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะ
ครับภูลงยา 250ครับ
250 บาทนะคะ
ภูลงยาเป็นกอเลยครับ
นี่ไปตัดชำได้เลยนะคะหรือไม่ก็โชว์สวยๆไปเลย
ครับ อันนี้เป็น บล็อกบูท
บล็อกบูท
ครับ
เท่าไหร่คะ อ๋อวูด
บูท
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่
150กระถางละ150ครับ
ราคาดีมาก150 บาทนะคะ
ตัวนี้เหมือนเขาเป็นดอกเล็กๆเหมาะกับทำบอนไซก็ได้ครับ
ดอก หรือผล
ครับ
นะคะ
เป็นไม้ประเภทแบบบอนไซได้หรือว่าตัดให้มันเป็นพุ่มเตี้ยก็ได้ครับตัวนี้
เหมาะแก่ทำไม้ดัดนะคะ ค่ะนี่แล้วก็มาต้นนี้
มุจลิน ตัวนี้เป็นตัวเขียว
มุจลินนะคะ
ครับมุจลินมันจะมีตัวด่างด้วยเราเคยเอามาแล้วเป็นตัวด่างแต่ตัวนี้ตัวเขียว
มีดอกด้วย
ตัวนี้150ดอกเขาจะเป็นแบบนี้
150 บาทนะคะ
ครับดอกเขาจะประมาณนี้
สวยงามค่ะ สวยงามมาก
ตัวนี้ก็จะเป็น
ละอองดาวนะคะ
อันนี้80อันนี้คือ
เขาด่างเองใช่ไหมคะ
ครับ ด่าง
นี่
คือใบเขาเป็นอย่างนี้เลยลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนกับหินอ่อนเหมือนอะไรหินอ่อนอย่างเงี้ย
สวยสวยสวยเท่าไหร่คะ
ก็คือเรายิ่งตัดมันก็ยิ่งเป็นพุ่มตัวนี้กระถางละ150เนาะ
150 บาทนะคะ
150 บาท
แล้ว
ตัวนู้นเป็นอ้าวตัวนี้ก่อนก็ได้ลูก
นั่นคือ
ตัวนี้เป็น ชะพู
ชะพูนะคะกินได้เนาะพี่เนาะ
ครับชะพูด่างครับกินได้เหมือนตัวเขียวแล้วครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวด่างนะนี่ขนาดออกมาใหม่มันยังด่างด่าง
นี่นะคะกลิ่นหอม ค่ะ ถ้าไม่เสียดายก็เด็ดไปกินเลยนะคะ เท่าไหร่คะ
อันนี้เอา100เดียวพอตัวนี้เอา100เดียว
100นะคะ
ครับ
ราคาดีเลยนะคะ ชื่ออะไรคะ ดูความด่างของเขา
ข่อยไหมข่อยญี่ปุ่น
คอยเหรอคะ
ครับข่อยญี่ปุ่นด่าง
คอยญี่ปุ่นด่างเท่าไหร่คะ
ตัวนี้กระถางละเท่าไหร่เนี่ยกระถางละ100ครับตัวนี้
100สวยมากเลย
พอตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาด่างเสถียรแล้วเขาด่างเป็นอย่างนี้เลย เหมือนด่างหินอ่อนนะเนาะลายก็จะ
ค่ะ ค่ะพี่สวยสวย
มีมา3 กระถางครับเนี่ย
เลี้ยงแดดร้อยไหมคะ หรือว่าลำไร
แดดครึ่งวันดีกว่าครับเพราะไม้ด่างตัวนี้มันยัง
นี่นะคะสวยมากนะคะ
นั่นอยู่เนี่ยแต่ว่าความเสถียรของมันมันเสถียรแล้ว
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น ไผ่ทางช้างเผือก
ทางช้างเผือกนะคะโอ้โหสวยเหมือนกันมี2กระถางนะคะ
ครับทางช้างเผือก ครับ เท่าไหร่นะแม่อันนี้50
50 บาทนะคะโอ้โห
ครับ
เหมาะมากเลยจะตั้งโชว์
กลุ่มเนี้ย50 หมดเลยเนี่ยขิงก็
อันนี้ก็ 50
50 ครับตัวนี้ก็ข่าเนาะข่าก็ 50ขิงครับ
อันนี้ขิงไหมคะ ขิงด่างนะคะ
ครับขิงด่างครับ
50เหรอคะ
50
อันนี้
อันนี้ข่า
ขาก็50เหรอคะ
50
50ไหม
50ครับ 50
โอ้โหขาด่าง50 บาทนะคะราคาดีมากเดี๋ยวพี่กุ้งเดี๋ยวมาต้นนี้ก่อนค่ะ
นี่คิโอพัตตา
คีโอพัตตานะคะเท่าไหร่คะ
ครับ ตัวนั้นอยู่100ครับ
100 บาทนะคะสวยมาก
เพราะเมื่อก่อนนะหายากและแพงมากด้วยครับตัวนี้ก็ราคาก็จะลงมาหน่อย
ใช่ นี่นะคะเหมือนกล้วยด่างสวยพอๆสวยกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ใช่สวยๆว่า ถ้าไปจริงๆเขาจะด่างเป็นแบบฮาร์ปเลยนะครับ
150 บาทนะคะ
อันนี้เป็น
ตัวนี้
หูม้าครับกิโลหูม้า
หูม้า เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ อันนี้อยู่150ครับหูม้าด่างแดง
150 บาทนะคะ แล้วก็มานี่
แล้วก็เป็นเกล็ดกระโห้ด่างแคะ
นะคะบ้านพี่กุ้งมีต้นใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้มีกอ ใหญ่ที่เอามาเรามาตัวเล็กมาครับเกล็ดกระโห้ตัวนี้เอา150พอ
นี่เกตกระโฮนะคะ
ครับ 150
150 บาทนะคะ อันนี้ผักชยาเหรอ
อันนี้หนุมาน
อ๋อหนุมาน
ตัวด่างนะครับเนี่ยหนุมาน
หนุมานด่าง
ภาษากายเขาเรียกหนุมานภาษา
หนุมานประสานกายด่าง
ใช่แต่ตัวนี้เป็นตัวด่าง
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้เอาไป150เพราะยังหายากอยู่ครับ
150 นะคะมี2 กระถางเนาะ
ครับสองกระถางกระถาง150
หนุมานประสานกาย
ครับ
นะคะด่างนะคะ
ตัวนี้คือชายา
นี่นะผักชายาของจริง
หรือคะน้าเม็กซิกันครับเนี่ยหรือคะน้าเม็กซิกัน
<laughs> คะน้าเม็กซิกันนะคะ
ครับตัวนี้ตัวด่างเลยเราเคยจะเห็นเป็นตัวเขียวเนาะตัวนี้ตัวด่าง
ค่ะ นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
150เนาะ 150วันนี้เอาจำง่ายๆกันเนาะ 150
150 บาท 150 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็มา
แล้วมันมาตัวนี้
นี่นะคะ
เป็นมะเดื่อชิง
มะเดื่อ
ครับชิงด่าง
มะเดื่อชิงด่าง
หรือเขาเรียกบางคนเขาเรียกมาเลเนาะมะเดื่อชิงมาเล
ค่ะค่ะ
ตัวนี้อยู่200ครับ
200 บาทนะคะ
ครับ ตัวนี้เป็นเล็บคุด
เล็บคุดนะคะ
เสน่ห์ของเขาคือตัวนี้มันเป็นเขาเรียกเล็บคุดหยิบ
ใบหงิกหงิกงองอนี่ใช่ไหมคะ
เขาเรียกหยิบเงินเล็บคุดหยิบเงิน
หยิบเงินนะคะเล็บคุดนะคะชื่อหยิบเงินนะคะตระกูลเล็บคุดเนาะ
ครับ ครับ ตัวนี้ก็ 200เหมือนกันครับจำง่ายๆกระถางละ 200
200 บาท แล้วก็มาตัวนี
ตัวนั้น้เป็นพุท
พุจิ
สวยงามมีดอกไหมคะพี่มีดอกไหม
จีบด่าง นี่ไงดอกแบบ
เนี่ยดอกก็จะเป็นเหมือน
ดอกเขายังตูมอยู่เลยใช่ดอกเขา
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะดอกพุธดอกพุธ
เป็นเหมือนดอกคาร์เนชั่นนะคะ
ค่ะแต่จะใหญ่กว่าดอกพุธเนาะพุธจีบสวยค่ะด่างเท่าไหร่คะ
เอาไป100
100
100 บาทนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับ FC ร้านพี่กุ้งพี่เปิ้ลนะ
อันนี้เกล็ดกระโห้
ให้เร็วเกตกระโห้นะคะ
เกล็ดกระโห้ไม่ด่าง
ไม่ด่างตัวเขียวแล้วครับแต่ว่าดูดอกเขาเริ่มมาแล้ว
ค่ะตัวเขียวนะคะ ค่ะ
ดอกเขาจะเจียมตัวหน่อยเขาจะ
แต่ไม่หอมใช่ไหมคะ
ไม่หอม
แต่เหมือนดอกมังคุดเลย
ดอกมังคุดบางคนเขาก็เรียกดอกเหมือนคล้ายๆ
ใช่ใช่เหมือนดอก
นี่นะคะเหมือนดอกมังคุดเลย
ดอกมังคุดครับ ถ้าต้นใหญ่ดอกเขาก็จะใหญ่ตามครับ
ดอกจะอ้วนตาม
เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่150เหมือนกัน ครับ
150นะคะ แล้วนี่
อันนี้หงสา
นี่หงสา
หงสา นะคะแต่ลายสวยมาก
ใช่ปกติเราจะเห็นหงสาลายไม่ค่อยออกตัวนี้ออกแบบสวยๆนี่คือใบล่าสุด
ค่ะ ค่ะ ลายสุดยอดเลยอ่ะ ยิ่งเลี้ยงลายยิ่งจะออกเรื่อยๆนะคะโตแล้วลายยิ่งจะสวยเรื่อยๆ350 บาทนะคะ
ครับลายยิ่งออกครับตัวนี้ 350 ครับ
แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
ทับทิมค่ะบอกมุก
Silver Crown เนอะ
ซินว่าคาว
ครับ ตัวนี้อยู่100
100 บาทนะคะ
ครับ Silver Crown เล็ก
อันนี้
ตัวนี้ รวยล้นฟ้าเนาะ
รวยล้นฟ้าด่างสวยมาก
ครับ อันนี้อยู่150
150 บาทค่ะ
ครับ คือเขาด่างเสถียรแล้วเขาด่างสวยเลยอะ
ค่ะใช่ใช่
บางตัวที่ถ้าไม่ด่างคือมันยังติดเขียวอยู่แต่ตัวนี้ไม่ได้ติดเนี่ย
ค่ะ เสถียรแล้วนะคะ
ชาเสถียรแล้วคือเขาออกมาเขาก็ยังไงเขาก็ด่าง
นี่ราคาเดียวกันไหมคะพี่
ราคาเดียวกันครับอยู่ที่เราเลือก
150 บาทนะคะด่างสวยมากนะคะ
ครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันครับภูระเบิด
ภูปีกนก
ปีกนก
ภูปีกนกนะคะ
ปีกนกครับ
ด่างขาวด่างขาวด้วยเหลืองค่ะพี่
ด่างขาว ด่างเหลืองนะครับ
ด่างเหลืองนะคะเขาเป็นด่างเหลืองนะ
น่าจะเหลืองเนาะ
ค่ะแต่ว่าเขาสีเขาไม่อันนี้เฉยๆ
ใช่ใช่เขาออกใหม่มาเนี่ยเริ่มมีหลอดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ
150เหมือนกัน
พวกนี้นำเสนอไปยัง
150 ค่ะ
อันนี้ยาง
อันนี้คืออะไรคะ
หายากค่ะพัดวี
พัดวี
เคยเห็นแต่พัดโบกแต่อันนี้พัดวี
<laughs> นี่เป็นพัดวี
พระที่เขาเรียกพระเนี่ยใครครับทรงเขามาทรงเขามาเป็น
ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้มีจริงพัดวี
ค่ะ
เท่าไหร่ 100ครับ อันนี้พัดวีครับหายากอยู่ไม้ประเภทหายาก
100 บาทนะคะพัดวีนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ
ครับหายาก พัดโบกพัดวี
แล้วก็นี่จันทโคลบไหมนี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ กลายเนาะ เหมือนจะกลายไหม
มัน ครับลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับเพราะปกติเราเลี้ยงไปมันเขียวอยู่แล้วนี่มันออกมาเป็นสีเป็นริ้วๆแบบเนี้ย
นี่นะคะ จันทโคลบ ค่ะ พี่ขายเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ 150แล้วกันครับ ครับกระถางพอจะใหญ่อยู่ครับ
150 บาทนะคะจันทโคลบนะ นี่เอาไปคือยังไงก็เลี้ยงรอดนะคะขนาดนี้นะไม้แก่แล้วด้วยนะคะ
ครับรอยรับมันใหญ่แล้วครับ ครับไม้แก่แล้วครับ
ค่ะ อันนี้ว่านเมตตามหานิยมกระถางใหญ่มาก
ฮะ อันนี้เขา กอใหญ่เลย แล้วรากเขาออกมาประมาณนี้แล้ว
ค่ะ
ผมไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเนี่ยดูรากเขาเนี่ย
กระถางใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ
เอา
ให้คุณอ้อออก
150ครับเอาไปแยกเอาเนาะเนี่ยหลายกอเลย 3-4 กอเลยครับ
150 นะคะ โอ้โห 150นะคะ ปลูกใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะคะ
อันนี้เป็น เงินหนา
เศรษฐีเงินหนานะคะ
เงินหนาครับ เป็นไม้มงคลนะครับ
ค่ะเท่าไหร่คะพี่
เสริมบารมี อันนี้ก็ถังละ100
ไม่มีเชื้อด่างใช่ไหม
ไม่ด่างเลยครับ
เขียวนะคะ
แม่เขาด่าง แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ด่าง ก็เลยว่าขายไป200 บาทครับ
100นะคะเศรษฐีเงินหนานะคะ อันนี้ค่ะโพเจ็ดสี
โพเจ็ดสีครับตัวนี้ 50 บาทเนอะ
50 บาทนะคะพี่กุ้งเขามีต้นแม่นะคะ
เจ็ดสี ครับ อันนี้คือ
Pepper ด่าง
pepper
เปปเปอร์ด่างเขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะพี่
ใช่
ใช่ค่ะนี่
นี่นะเปปเปอร์ด่างนะคะ
ตัวนี้ผมเอาไว้ในร่มไป เพราะว่ามันใช่แต่ว่าถ้าออกดอกแดดถ้าให้โดนแดดไล่แดดใหม่มันก็จะสวย
สีก็เลยไม่ด่างมากใช่ไหมคะ
80แล้วกันพ่อ
80 บาทครับ
80 บาทนะคะเปปเปอร์ด่างนะ
อันนี้สนแซมทอง
นี่จุดเด่นของเขาในสีทองเหมือนดอกเลยนะคะพี่
นี่ครับ เอากระถางใหญ่ๆขายยากเนอะเรากระถางเล็กๆมาขาย 150ครับสนแซมทองครับ
ค่ะ 150 บาทค่ะ แล้วอะไรด่างคะเนี่ย
ตัวนี้ อะไรนะแม่เรือปลาหมึก
ดูนะคะความด่างของเขาเนี่ยนะคะ
เหงือกปลาหมอ
เออใช่
เหงือกปลาหมอด่างแต่ด่างเหมือนด่างหินอ่อนใช่ไหมคะพี่
เงาปลาหมอด่าง ใช่ดูนี่
นี่นะ
ครับ
เหงือกปลาหมอด่าง
เหมื อนด่างโมเสสละเหมือนได้แบบสวยเลยล่ะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีหนามเนาะ
ค่ะ ตัวเนี้ย เป็นพันธุ์บ้านเราเลย
ตัวนี้อยู่ ใช่ ตัวนี้อยู่200กว่าครับ ตัวนี้ 250
200เท่าไหร่คะ250 เนาะเหงือกปลาหมอด่างค่ะด่างหินอ่อนเลยนะคะสวยมาก
ครับ ยังหายากอยู่นะครับเนี่ยหายากอยู่ เพราะว่าถ้าเราตัดให้มันแตกใหม่แล้วมันจะสวยเป็นกอใหญ่เลยครับ
อ๋อค่ะวิธีชำเขาตัดชำเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่แน่ใจ
ยังไม่เคยขยายเนาะแต่ว่าถ้าเราตัดแล้วยิ่งจะสวยจะแตกใช่ไหม
ครับไม่เคยขยายเลยครับ ใช่ มันก็ยิ่งแตกออกไปนี่เราปล่อยเขาธรรมชาติก็จะใหญ่ขึ้น
นี่ค่ะเหงือกปลาหมอ
ฟอร์มเขาจะเก้งก้างหน่อยครับ แต่ถ้าเราตัดคุมฟอร์มเขาน่าจะได้อยู่
ด่างนะคะ นี่ด่างหินอ่อนดูสวยมาก
อันนี้บางคนเขาเรียกกำแพงเมืองจีนนะครับ หรือ
กำแพงเมืองจีนเหรอ
กำแพงเมืองจีนคือที่เขาเรียกกำแพงเมืองจีนเขาเอาเป็นแผงๆเนี่ย
ด่างตัวนี้ตัวด่างมันจะมีตัว
อ๋อ
มันมีตัวเขียว
เขียว
แต่นี่ตัวด่าง
ค่ะ กำแพงเมืองจีนปกติมันจะไม่ออกใบอย่างนี้ไหมพี่
200ตัวนี้
มันจะเผ็ด
มันจะตัวเขียวเนี่ยเคยเห็นมันจะออกมาเป็นไอ้ตัวนี้มันจะเห็นชัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ คือ
เหมือนว่าส้มเช้า
ลำต้นเขาจะเห็นช้า
อ่า
เหมือนส้มเช้าเหมือนส้มเช้าเลยส้ม
ค่ะ
ใช่
เช้า ต้มช้างด่าง
นี่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้กระถาง200นี่ใหญ่แล้วครับไปเป็น
200
200 บาทนะคะ
กระถาง11 นิ้วได้เลย ความแน่นของเขา
แพ็คได้ไหมคะเนี่ย
ฮะ
แพ็คได้ไหม
ได้อยู่ครับความแน่นของเขาครับ
แพ็คได้อยู่เนาะ ค่ะสั่งได้เลยนะคะออนไลน์เนาะอันนี้ค่ะ
สวยอยู่ เอาพี่ลังกาสาครับตัวนี้
อะไรนะคะ
พี่ลังกาสา
พริกลังกาสา
พี่ลังเหรอคะ
พริกลังกาสาเป็นสมุนไพรอันนี้ดอกเขาค่ะ
ครับพี่ลัง เนี่ยดอกเขา
โอ้โหนี่นะคะดอกเขาเนาะ
พอดอกเขา
สวยอยู่ แล้วเขาด่างสวยแล้ว
บานเต็มที่
เหมือนมี
โลกเขียวเขามีนะ
เสร็จแล้ว
กลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย
แต่จะไม่ เป็นตัวด่าง
นี่นะคะ ตัวด่างนะ
เป็นสมุนไพรแล้วเม็ดก็จะสีดำสวยเหมือนลูกองุ่น
อ๋อเป็นเท่าไหร่คะเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
300
300ครับตัวนี้ตัวนี้ยังหายากอยู่
300 นะคะ สวยมากเลยนะคะ
ครับพี่ลังกาสา
นี
ตัวนี้เป็น่ ลิ้นมังกรเฮอริเคน
เฮอริเคนเท่าไหร่คะ
ครับตัวนี้เฮอริเคน ที่เราขายไปเท่าไหร่นะ100เนาะใช่ไหม
ขายไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้กระถางเหลือกระถางเดียวครับ
ฟอกอากาศ นะคะ เท่าไหร่นะ100
100ครับ
โอ้โหนี่สวยมาก ดูด่างดูความด่างของเขา
ลีลาวดี
ฮะความด่างเขา
ลีลาวดีด่างนะคะ
ครับด่างแล้วออกด่างแบบชมพูชมพูเนี่ยครับเนี่ยเมื่อก่อนแพงมากเลย
สวยมากเขามีดอกสีอะไรคะพี่เคยเห็นดอกเขาไหม
ครับ ยังไม่เคยเห็นดอกเลยตัวนี้
ยังไม่เคยเห็นดอกเนาะ
ครับ
นี่นะคะ เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้อยู่200ครับ
200 บาทนะคะสวยมากสวยมาก
ครับลีลาวดีด่าง
สวยจริงๆ
ตัวนี้ก็จะเป็น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไอซ์
สตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ 150ครับสตรอเบอรี่ไอซ์ 150 ใบเขาใหญ่มากเลยนี่
นี่ 150 บาทนะคะสตรอเบอรี่ไอซ์เนาะ อันนี้คืออยู่ต้นนู้นไหมคะ
ใช่ใช่ต้นเดียวกันครับ
ค่ะราคาเดียวกันเนาะราคาเดียวกัน
เกตกระโฮด่างแคะครับ ราคาเดียวกัน150
150 บาทนะคะ
อันนี้เป็นพริกไทยนี่พริกไทยด่างครับ
พริกไทยด่างไหมคะพริกไทยด่างแต่นี่ก็
ไทยด่าง จะ เขาเริ่มเลื้อยแล้วครับ
เหลือน้อย เริ่มจะหลุด
เอาไว้ร่มเริ่มหลุดแล้วอันนี้เราสั่งว่าเราไว้
ค่ะ ต้องเอาออกแดดนะคะเท่าไหร่คะพี่พริกไทยด่าง100
ครับ 100 บาท
บาท แล้วนี่ตัวเด็ดตัวเด็ด
ตัวนี้ตัวเด็ดเขาจะเป็น วาสนา
วาสนาดาราลาย
ดาราลายตัวนี้
วาสนาดาราลายนะคะ
ก็อยู่ในกระถาง11นิ้วเลยนะครับ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่มากแล้วกอใหญ่สูงแล้ว
ส่งได้ไหมคะพี่ส่งไหวไหมเนี่ย
ก็ส่งมันก็มีค่าจัดส่งอะครับจะส่งได้อยู่
คือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่สวย แล้วตัวนี้เขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบล่างหรอกครับเนี่ยสูงขึ้นไป
ค่ะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยดูความด่างของเขาเนี่ย
ครับ
คือ1,500นี่คือราคาเบาๆแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ราคาเบาแล้วเมื่อก่อนโอ้โห 3-4 พันเลยครับครับ
เขาขายกันแพงมากเลยนะไซส์นี้นะ
แต่เนี้ยเขาขายอยู่3-4 พันแล้วเราขายแบบแบ่งปันกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ 1,500 บาทนะคะดาราลายนะคะ
1,500 บาท ครับ
วาสนาดาราลาย
ตัวนี้อะโลคาเซีย
อโลคาเซีย
ครับ ตัวนี้ก็ชิคาโก้
ค่ะ
อ๋อชิคา
ชิคาโก้เป็นอะโลคาเซีย
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่100แล้วกันครับ
100 บาทนะคะ
ครับอะโลคาเซียชิคาโก้
นี่นะคะ ร้านพี่กุ้งก็มีประมาณนี้
ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับ
ไม้สวยไม้เก่าไม้ด่างนะคะ นี่พี่กุ้งสรรหามาให้ท่านผู้ชมนะคะ
สนใจก็ทักหรือ add ไลน์ได้เลย
สนใจทักหรือ add ไลน์หาพี่กุ้ง
add ไลน์ได้เลยครับ
ร้านพี่กุ้งกับพี่เปิ้ลนะคะ
ครับ
โทรเบอร์โทรอีกทีนึงค่ะพี่
เบอร์โทร 096
096
196 1594 ครับ
196 1594
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ